สวัสดีค่ะ ใครมีอาการปวดเข่าไขข้อเสื่อมกระดูกทับเส้นฟังทางนี้นะคะ วันนี้นะคะบุ๊กนะคะมีเคสลูกค้าที่เคยมีอาการปวดข้อปวดเข่านะคะ แล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะ ตัวนี้เป็นชนิดผงนะคะ ทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆนะคะ ลูกค้าอยากแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะ ก็วันนี้เสียงจากผู้ใช้จริงเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้เนาะ และอาการปวดเข่าหายไปนะคะ ก่อนทานนะคะคุณพี่มีอาการปวดข้อปวดเข่าแบบเป็นแบบไหนบ้างคะ อยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงอะค่ะ
ก็รู้สึกว่า ต้อง มันต้องใช้ขาใช้อะไรเยอะ
ค่ะ
คือบางทีมันก็ปวดแล้วก็แสบร้าวตาม เหมือน เหมือนไม่ใช่ปวด ปวดกล้ามเนื้อธรรมดา
ค่ะ
แต่เป็นปวดเหมือนปวดแสบ เหมือนปวดเข้าไปในกระดูก
อ๋อ ปวดแสบปวดร้อนนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ก็เห็นบอกว่าเมื่อก่อนแบบงอเข่าไม่ได้ด้วย
ใช่ครับ มันตึงครับ
ค่ะ อ๋อ มันตึงนะคะค่ะเป็นมานานหรือยังเอ่ย
ตึงตึงมาก ประมาณปี หกศูนย์ ครับ
ปี หกศูนย์ ก็เป็นมานานเนาะค่ะแล้วได้ไปรักษาแบบทางเลือกตัวอื่นมาบ้างไหมคะ
ใช่ครับ ไม่ครับคือคือด้วย
ไม่เนาะ
ด้วย ด้วยเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรอะครับ ก็เลยไม่
อ๋อค่ะ
ไม่ลอง แต่ แต่ดู
ค่ะ
ดูผลิตภัณฑ์ แล้วก็ดูชื่อ แล้วก็จดเบอร์โทรศัพท์ไว้จะโทรดีหรือไม่โทร
ค่ะ
ด้วยความที่มันพอทนได้ครับ
<laughs> ค่ะ
ก็เลย
ค่ะ
อ่าอยู่
ค่ะค่ะ แล้วหลังจากที่ทานนะคะคุณพี่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามีอาการดีขึ้นยังไงคะ
ผมทานไปรู้สึกจะกล่องหนึ่ง กล่องที่สอง
ค่ะ
ประมาณสัก หนึ่ง ซองมั้งครับ
ค่ะ
ซอง ซอง หนึ่ง ซองที่ สอง
ค่ะ
รู้สึกอาการที่มันขัด ๆ แล้วมันอาการตึงอะ
ค่ะ
มัน มัน มันผ่อนคลาย มันไม่ตึงเลย
อ๋อค่ะ
คือปกติที่เคย โทษนะครับเข้า
ค่ะ
เข้าห้องน้ำ
ค่ะ
เป็นห้องน้ำธรรมดาเนี่ย นั่งขาเดียวครับ ประมาณสักปีกว่าๆยืนใช่ครับ
อ๋อ อ๋อนั่งขาเดียวนะคะ อ๋อ เรียกได้ว่าทรมานมาก
แล้วทุกวันนี้ก็ใช้ได้ สอง ขา แต่ แต่ก็ยังไม่ ไม่ ไม่กล้าลงเต็มที่แต่ก็ดูรู้สึกดีขึ้น
ๆอ๋อ ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะคะ
ครับ
ทานเพียงแค่ไปแค่หนึ่งกล่องกับอีกซองกว่าๆนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ผลลัพธ์ชัดเจนมากๆ เมื่อก่อนเคยปวดเสียว ตอนนี้หายปวดแล้ว เส้นที่เคยตึงนะคะ
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
เส้นที่เคยตึงไม่ตึงแล้วครับ
ถามความประทับใจอะค่ะว่าตอนนี้นะคะพี่สมพานประทับใจอะไรในผลิตภัณฑ์ดีบูลบ้างคะ
ก็ประทับใจนะครับว่า ที่ทานมาแล้วคือมันใช้ได้จริง แล้วก็หายจริงครับ
อืม ค่ะ ตอนนี้ก็ก็การันตีจากผู้ใช้จริงเลยเนาะค่ะ
ครับปกติผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไรหรอก <chuckles> เพราะว่ามัน
อ๋อ ค่ะ
มันเยอะอะครับ
ค่ะ
ทุกวันเนี้ย
อ๋อ แต่ตอนนี้มั่นใจมากเลยเนาะถ้ามีคะแนนให้ดีบูลสักสิบคะแนนพี่สมพานให้เท่าไหร่คะ
ใช่ครับ ก็เกิน สิบ เลยครับ
โอ้โห มีสิบให้เกินสิบเลยนะคะ
ครับ
น่ารักมากๆเลย
ว่าปวดหลังล้าวลงขา
ค่ะ อือฮึ
ล้าวสะโพกลงขา แล้วก็เวลากลางคืนก็จะปลุกปวดเกร็ง
ค่ะ อือฮึ
เกร็งชา
ค่ะ
ปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน
อืม นาน
สิบกว่าปีแล้วที่ปวดรักษามา
โอ้ ค่ะ
ก็ใช้แต่ฉีดยา
อือฮึ
แล้วก็กินยาฉีดยานี่ทุกสองอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ ทุกสองอาทิตย์ค่ะ
ทุกสองอาทิตย์นะคะ พอมารู้จักกับดีบูล ก็ รู้สึกว่าประทับใจนะคะ เพราะว่าเริ่มเริ่มทานได้ไปห้าซอง
ค่ะ
ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม
หลังจากสิบซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขา
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะเดินกลับได้หรือเปล่า
<chuckles> ค่ะ
ตอนก็อายุเท่านี้แล้วเนาะหกสิบสี่ปีแล้ว
ค่ะ
ก็เดิน
ถ้าเกิดว่าถามความประทับใจคุณป้าค่ะ ประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ
ก็ประทับใจมากนะคะ ก็คือว่าเราเราสัมผัสมาเยอะทั้งฉีดยาทั้งกินยา
อือฮึ
ฉีดยาในเข็มละสี่พันกว่าก็ฉีด
ค่ะ
แต่ไม่หายก็คือมามามาตัวนี้
ค่ะ
คนอื่นเขาคิดว่าแพงราคาแค่นี้
ค่ะ
แต่ว่าเรามาสัมผัสแล้วมันไม่มันเทียบคุณค่าไม่ได้
ค่ะ
มันมันมันคุ้มจริงๆ
อืม
มันหนักมากคือหัวเข่า หัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะ เป็นมากี่ปีแล้วคะ
เออ รู้สึกจะสามปี
เป็นมาสามปีเนาะค่ะ
ครับ
แล้วเห็นบอกว่าเอ่อเมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้ว
มาไปไปตั้งสามสี่ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะเออ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมันหนักเข้าหมอเขาถามว่า ลุงผ่าไหม
ค่ะ
ก็ก็เมื่อมันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่า แต่พอ
ค่ะ
เขาว่าอีกประมาณสิบห้าวัน
ค่ะ
ให้ลุงมา
ค่ะ
ทีนี้ก็ใบนัดผมก็ถือไว้ไม่ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้น
ค่ะ
<laughs> กลัวจะถึงวันผ่าก็ ก่อนก่อนจะเอาไว้นะโทรไปหาแฟนแฟนเขาบอกว่า
ค่ะ
อย่าเพิ่งผ่านะ
ค่ะ
<laughs> ทีนี้เลยมาหา ผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูล
อืม ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะ คุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ก็ยังยังเริ่มเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่ไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอซองที่สามซองซองที่สี่เอ๊ะพูดกับแฟนนะทำไมมัน
ค่ะ
ไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
ค่ะ อ๋อสัมผัสได้ว่าดีขึ้นตั้งแต่สามซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนาะ
เออมันรู้เออเออ ใช่ เออ ใช่
ค่ะ อ๋อใช่จริงๆด้วย
พอ พอเจอห้าซอง
ค่ะ
เออดีขึ้นทีนี้ ก็เหลือปวดปวดนิดๆข้างในอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
กล่องที่สามว่างั้น
ค่ะ
กินเหลือเหลืออยู่สองซอง
ค่ะ
ปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้ว
โอ้โฮ ผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยเนาะ
<laughs>